เจียงไฮ้จังหวัดนี้มีของดี
จังหวัดเจียงไฮ้มีของดีอะไรอย่างครับ
มีของดีนักกว่านี้ก่อ
มาปะกันที่งานครอบครัวเพื่อไทยตอน
ระดมพลคนเจียงไฮ้เพื่อไทยมาเหนือสุด
เพื่อไทยมาเหนือสุด
เจียงไฮ้จังหวัดนี้มีของดี
มีทั้งการทำการเกษตรจัดนักเลยครับ
อาหารเหนือลำแต้ๆเจ้า
ชา ชาอูหลง กาแฟ และกาเฟ่
มีเศรษฐกิจการค้าชายแดน
มีการท่องเที่ยวเมืองแฝดเจียงใหม่และเจียงไฮ้
มีอุทยานแห่งชาติและกระดอยหลายตี
เป็นแหล่งวัฒนธรรมล้านนา
เต็มไปด้วยศิลปะและก็ศิลปิน
มีขวาศิลปะ บ้านดำ วัดลองคุณ วัดลองเสือเต้น
มีทีมฟุตบอลเจียงไฮ้ยูไนเต็ด
ครับเฟลิเป้โบรินครับยิงให้เชียงรายขึ้นนำแล้วครับแชมป์ครับเป็นของเชียงรายครับ
มีกลุ่มชาติพันธุ์และก็ความหลากหลายของคนในเจียงไฮ้
มีไข่ฮื้อนักกว่านี้ก็ครับ
ในวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้าโมงครึ่งถึงเที่ยงตรง
มาปะกันที่งานครอบครัวเพื่อไทยตอน
ระดมพลคนเจียงไฮ้เพื่อไทยมาเหนือสุด
เพื่อไทยมาเหนือสุด